ตะกร้าสานบ้านนาสวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาอัปเดตพิมพ์ลายกันนะคะ ว่ามีพิมพ์ลายตัวไหนบ้าง ตัวนี้จะเป็นลายเส้นนะคะ ลายเส้นสีม่วงขาวนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายเส้นสีแดงขาวนะคะขนาด 15 มิล ตัวนี้จะเป็นหัวใจนะคะ หัวใจเกาหลีสีเขียว ตัวนี้จะเป็นลายเส้นนะคะ สีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลครีมนะคะ ลายเส้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นดอกโบตัน โบตันสีน้ำตาล พื้นสีครีมนะคะ ตัวนี้จะเป็นเส้นขนาด 15 มิล ใครสนใจสั่งซื้อเส้นพลาสติกติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0930532316 นะคะ เส้นพลาสติกสานตะกร้า ตัวนี้จะเป็นดอกโบตันสีแดงนะคะ ดอกโบตันสีแดงพื้นสีขาว ตัวนี้จะเป็นดอกโบตันสีม่วง พื้นสีขาว ดอกโบตันสีน้ำเงิน พื้นสีขาว เป็นขนาด 15 มิลทั้งหมดนะคะ พิมพ์ลาย ตัวนี้จะเป็นดอกหัวใจ ดอกหัวใจสีฟ้า พื้นสีขาว ตัวนี้จะเป็นดอกคลื่นสีน้ำตาลดอกแดง คลื่นน้ำตาลดอกแดง ตัวนี้จะเป็นลายไทยนะคะ ลายไทยสีดำพื้นสีเทา ลายไทยสีดำพื้นสีเทา ตัวนี้จะเป็นหัวใจตาข่าย หัวใจตาข่ายสีเขียวนะคะ เขียวมิ้นท์ สีพื้นเป็นมิ้นท์อ่อนนะคะ หัวใจตาข่ายสีมิ้นท์ ลายไขว้นะคะ ลายไขว้สีชมพู ผีเสื้อน้ำตาลนะคะ พื้นชมพู ลายเต๋านะคะ ลายเต๋าสีดำ ดำขาว ลายเต๋าดำขาว ลายเต๋าแดงขาว ลายเต๋าแดงขาว อันนี้ก็จะเป็นดอกโบตันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายคลื่นนะคะ คลื่นดำ คลื่นดำพื้นเทา คลื่นดำพื้นเทา ตัวนี้จะเป็นขนาด 15 มิลทั้งหมดนะคะ ใครสนใจอยากสั่งซื้อติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0930532316 ทางร้านจะไม่มีเก็บปลายทางนะคะ โอนก่อนเท่านั้น ใครสะดวกนะคะ ติดต่อมาได้เลย แอดไลน์มาตามเบอร์โทรก็ได้นะคะ จะได้ส่งตัวอย่างสีที่มีให้ดู ตัวนี้ก็จะเป็นลายเต๋านะคะ สีฟ้า ฟ้าขาว ลายเต๋าสีฟ้าขาว ตัวนี้จะเป็นหัวใจนะคะ หัวใจเกาหลี หัวใจเกาหลีสีชมพู ตัวนี้จะเป็นหัวใจโตนะคะ หัวใจโตสีแดง หรือสีชมพู สีชมพูเหมือนกันนะคะทุกคน หัวใจโตสีชมพู ตัวนี้เป็น ลาย <coughs> ตัวนี้เป็นลายลูกโจ้นะคะ เราเรียกลายลูกโจ้นะคะ ตัวนี้ลายลูกโจ้สีดำนะคะพื้นสีขาว ลายลูกโจ้สีดำพื้นสีขาว ตัวนี้จะเป็นดอกหัวใจนะคะ สีน้ำตาล ดอกหัวใจสีน้ำตาล พื้นสีครีม ดอกหัวใจสีน้ำตาลพื้นสีครีม ลูกโจ้สีฟ้า ลูกโจ้สีฟ้าพื้นสีขาว นี่อันนี้จะเป็นเครือไม้นะคะ เครือไม้สีน้ำเงิน เครือไม้สีน้ำเงินพื้นสีขาว อันนี้ก็จะเป็นเครือไม้เหมือนกันนะคะ เครือไม้สีชมพู พื้นสีขาว ตัวนี้จะเป็นพิมพ์ลายขนาด 15 มิล เดี๋ยวมาอัปเดตนะคะ สีพื้นที่มาใหม่กันวันนี้นะจ๊ะ สีที่เข้ามาเติมเข้ามาเพิ่มในสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะมีสีขาวใส สีขาวใสจะมีม้วน 10 กิโลนะทุกคน สัปดาห์นี้จะมาเป็นม้วนละ 10 กิโลเราก็จะแบ่งให้เป็นมัดๆแบบนี้นะคะ จะแบ่งให้เป็นมัดๆแบบนี้นะคะ มัดละครึ่งกิโลไป ตัวนี้ก็คือจัดเตรียมงานเตรียมส่งลูกค้านะคะ นี่ ก็คือแต่ละเจ้าเราก็จะมีชื่อติดไว้แบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีละครึ่งกิโล น่าจะเป็นสีละครึ่งกิโลนะคะ พวกนี้ อันนี้คือลูกค้ารับยกม้วนนะคะ สีน้ำตาล ก็คือของเพิ่งมาแล้วก็แกะไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีสีขาวใสนะคะ ม้วน 10 กิโล สีฟ้านะคะ ฟ้าก็จะมีหลายฟ้า ตัวนี้จะเป็นฟ้าสดนะคะ ฟ้าสด ฟ้าเข้ม สีทองนะคะ สีทอง สีชมพูอ่อน สีน้ำเงิน น้ำเงินจะมี2น้ำเงินนะคะ ก็คือน้ำเงินขุ่นและน้ำเงินใส สีเขียวขี้ม้านะคะ สี เขียวสด สีเขียวมะนาวนะคะ สีพื้นของเราจะเป็นขนาด 12 มิลนะคะ ทุกคน จะเป็น 12 มิลทั้งหมดนี่ 12 มิล สีพื้นจะมี 6 มิลและ 12 มิล ส่วนพิมพ์ลายนะคะ จะเป็นขนาด 15 มิลนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีชมพูสดนะคะ ชมพูสด สีน้ำตาล สีน้ำตาล สีขาว โอ้โห สีขาวมาแค่5ม้วนเหรอคะ
ผิดค่ะ
เหรอ แกะไปแล้วใช่ไหม
แกะไปแล้ว
อ๋อ สีขาวแกะไปแล้ว ก็หมดไปแล้วนะคะ 5 ม้วน ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ สีดำแล้วก็สีเทา ตัวนี้จะเป็น 12 มิลที่เข้ามาเติมกันในอาทิตย์นี้นะคะ ส่วน 6 มิลนะคะ 6 มิลของเราก็จะเป็นสีมิ้นท์ ตัวนี้จะเป็นมิ้นท์อ่อนนะคะ ฟ้าเข้ม สีน้ำตาล สีเขียวสด สีหวาย สีหวายเราสั่งมาเยอะเลยนะคะ เพียบเลยเพราะว่าเป็นงานที่ขายดีและออกดีที่สุดนะคะ สีหวายและสีน้ำตาล ตัวนี้จะเป็นสีขาว สีขาวก็เช่นกัน เพราะว่าสีขาวจะเข้าได้กับทุกสี เพราะฉะนั้นสีขาวจะเป็นสีหลักที่เด่นที่สุดนะคะของร้าน ก็จะเป็นสีน้ำตาล สีเขียวตองนะคะ สีเขียว 6 มิลจะมีแค่ 3 เขียวก็คือจะเป็นสีเขียวสด สีเขียวตอง แล้วก็สีเขียวขี้ม้านะคะ แต่สีเขียวขี้ม้าของเรายังมีอยู่นะ สีแดงช้ำนะคะ สีดำ สีเหลืองนะคะ สีที่มาเติมในอาทิตย์นี้ ส่วนสีอื่นๆนะคะ สีพื้นเราก็ยังมีอยู่นะคะสำหรับ 12 มิลนะคะ เรามีมากกว่า 30 สีเลยนะคะ 6 มิลก็เช่นเดียวกัน ใครสนใจนะคะ อยากสั่งซื้อ อยากดูสี อยากได้สีตามที่ต้องการก็แอดไลน์ค้นหาตามเบอร์โทรนะคะ 0930532316 ได้เลยนะคะ ตอนนี้ช่วงเช้าก็ทำการจัดของส่งลูกค้านะคะสำหรับ 6 มิลเราก็จะมาแบ่งนะคะ เป็นมัดละครึ่งกิโล ลูกค้าสั่งเท่าไหร่ก็จะมาแบ่งให้แบบนี้นะคะ 6 มิลจะเป็นสีละครึ่งกิโล ส่วนตัวนี้จะเป็นงานที่เตรียมประกอบนะคะ เตรียมใส่สายกระเป๋า ก็จะมีเยอะมากเลยนะคะ เตรียมใส่สายตัวนี้ ใครสนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวจะมาอัปเดต3เลนให้ดูกันอีกทีนะคะ น่าจะเป็นคลิปหน้าเนาะ ตัวนี้จะเป็นงานที่จะส่งให้ลูกค้าวันนี้ก็คือกองนี้ลูกค้าเลือกสีสวยมากเลยอ่ะมีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลย ลูกค้ารับแบบยกม้วนเลยนะคะ รับแบบยกม้วนยกม้วนยกม้วนเลย โอเค เดี๋ยววันนี้เช้านี้เราไปจัดของส่งลูกค้ากันก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ